สวัสดีครับ จากร้าน BB-Shop นะครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงสร้างของ พ่วงที่ใช้สำหรับต่อ ATV ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี บอดี้กลางขึ้นไปนะครับ พ่วง ATV รุ่นนี้จะใช้ล้อกระทะอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับ ความกว้าง เก้าสิบ เซนติเมตร ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เซนติเมตร ความสูงจากพื้น สี่สิบ เซนติเมตรครับ ยื่นออกมา หกสิบ เซนติเมตร รวมความยาวก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรครับ มีชุดหัวบอลนะครับสำหรับ ชุดต่อพ่วง ฝาท้ายเปิด มีฝาท้ายนะครับ แล้วก็ฝาท้ายสามารถถอดออกได้ เปิดฝาท้ายได้นะครับ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับ สนใจติดต่อ BB-Shop ทาง Facebook Fanpage BB-Shop จำหน่ายจัดหาสินค้า พรีออเดอร์ ครับ โทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก สอง ศูนย์ เก้า ติดต่อได้เลยนะครับ